นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
Happy birthday to my dear friends, Mam and A U.
สวัสดีโอ้สวัสดีจากสมุยนะพอดีมาประชุมก็เลยมาดื่มอะไรนิดหน่อยไงก็สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนนะ แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขคิดอะไรขอให้สมความปรารถนา ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ขอให้แข็งและขอให้แรงนะยังไงก็เฮ้ยอายุเท่าไหร่แล้ววะนี่ปีนี้ก็รับเบี้ยคนชราแล้วดิยังไงมาแบ่งเพื่อนๆบ้างนะ โอเค Happy Birthday ไว้เพื่อน
สุขสันต์วันเกิดครับอูสุขสันต์วันเกิดครับแหม่มมีความสุขมากๆแข็งแรงตลอดไปครับ โอเค
Happy Birthday จ้ะแหม่มมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะ
สุขสันต์วันเกิดอุขอให้สุขภาพแข็งแรงดี มีความสุขมากๆนะครับ เชียร์
Happy Birthday คุณนายแหม่มและมีความสุขมาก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 สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเย้ love you love you love you
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะคุณนาย ขอให้คุณนายมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เป็นโซ่ทองคล้องใจเพื่อนๆอย่างนี้นั้น สุขสันต์
Happy birthday to you. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดแหม่มอูมีความสุขมาก ๆ นะ เออ ใช่
ฮัลโหล Happy Birthday นะจ๊ะเพื่อนรักทั้งสอง เพื่อนอุและเพื่อนแหม่มขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปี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 ตลอดกาลนะจ๊ะ Love you จุ๊บจุ๊บ
Happy Birthday คุณนายแหม่มนะคะ ขอให้คุณนายแหม่มมีความสุขมากๆ มีความสุขสดชื่นสมหวังสุขภาพแข็งแรง สวยวันสวยคืน สวยงามตลอดไป รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ
สุขสันต์วันเกิดสำหรับแหม่มและอุนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่ง ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Happy Birthday ครับ
Happy birthday. Happy birthday.
สุขสันต์วันเกิดครับแหม่มกับอุ๊ ขอให้มีความสุข การเงิน รุ่งเรืองการเงินไหลมาเทมา บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเฮงเฮงปังปังนะครับ ขอบคุณมาก
มีความสุขมาก ๆ นะ
แข็งแรงแข็งแรง
แมม
สุขภาพแข็งแรง
จ้า
แมมตอนแรกเราว่าจะฝากแต่ลูกไปแต่คิดไปคิดมาแล้วเราไปด้วยตัวเองเลยดีกว่า
อ่า